ขอรถน้ำด่วนเลยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวก็อยู่ในช่วงของครอบครัวอาสาครับ
โรงเรียนของพวกเราซอยแยกแสงชัย
ครับช่วงนี้มีเหตุเพลิงไหม้โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ด้านถนนสุขุมวิท สามสิบแปด แยกแสงชัยครับ ช่วงนี้ประสานรถน้ำและหน่วยบรรเทาสาธารณภัย กำลังวยี่สิบห้าที่เกิดเหตุครับ
ไม่ต้องฉีดไม่ต้องฉีดลูก ฮะ
ครับช่วงนี้รถน้ำและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยครับ พร้อมกำลังครับวสิบในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ ด้านถนน สุขุมวิท สามสิบแปด แยกแสงชัยครับ ครับช่วงนี้หน่วยบรรเทาสาธารณภัยครับ พร้อมด้วยรถน้ำ
ไม่ลดก่อนไง
พร้อมกำลังครับ กำลังใช้น้ำประมาณสี่หัวฉีดครับ ควบคุมเพลิงในที่เกิดเหตุ เดี๋ยวเราก็มาชมภาพบรรยากาศในที่เกิดเหตุกันเลยครับ
มันปรับขีดไม่ได้ใช่เหรอพี่ อ่ามันฉีดได้ประมาณแค่นี้นะเพราะว่ามันคันเล็ก เออเอาเอาไกลดีกว่า
ครับในที่เกิดเหตุช่วงนี้หน่วยบรรเทาสาธารณภัยครับ ใช้น้ำประมาณสี่หัวฉีด สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้อยู่ในวงจำกัดเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวในช่วงของครอบครัวอาสาด้วยนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจของเราครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ